การแบบร้านอันได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ย
โถผมมาโคตรที่ผมจะบอกให้ขั้นเทพเลยอะ
โอเคครับ
เอาละมึงไอสัตว์ ผมไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นเลย
โทษทีลืม
ผมไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่เลย
โจ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับพี่อยู่ไหมไม่ใช่
เอาหลังไหนเรียกเลยเอาหลังไหน ภาษี ต้องให้โชว์ตลอดมา
เอ้ย
เอาแล้วพี่โทนี่ไม่มา
มันต้องทีละคนต้องทีละคน
ใช่เหรอต้องทีละคนเหรอ
ใช่ก่อนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบอก
โอเคโอเคผมเอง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  หนึ่งสองสาม โคตรนิ่มเลยว่ะแม่งง่ายชิบหาย
ยัง
เอาละ เอาเลยสัตว์เลย
โอกาสพลาดมาเยอะทำได้ โอกาสพลาดไม้แตกได้สามรอบ
ชิบหายแล้วเหลือรอบเดียว แตกแตกหมด อะไร ไอ้เฮ้ยทำไมผมขยับไม่ได้ ไม่ไม่ทำไมมันไม่เหมือนในเทรนนิ่งเลยวะ เฮ้ยนี่ผมนี่ผมทำตามทฤษฎีเลยเนี่ยแม่งโดนพี่บิลลี่ด่าแน่เลยวะ ไม่โดนเอาไอ้เอางี้เอางี้เราบอกว่าเรางัดสำเร็จแต่เราได้ของไม่ดีเอาไหม
ขอบคุณนะเลเบกครับผมเรียนตอนที่สองครับอยู่ด้วยกันเป็น
ไอ้คุณรู้ว่าไอ้โจ๊ก
เฮ้ยพี่พี่โทนี่ทำไมทำไมมันไม่เหมือนในเทรนนิ่งเลยอะ
รั่วเลยวะ
บอกพี่บิลลี่ว่าได้บอกพี่บิลลี่ว่างัดได้นะโอเคเปล่า บอกว่าเรางานไวจัด แม่งก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้สัตว์
เอ้า
แม่งก็ไม่เท่าไหร่กูบอกเลย
เดี๋ยวโจ๊กเลยมืดอ่ะ
เอาผมไปกับพี่โทนี่มา
ได้ไหมรอบนี้
ไม่เท่าไหร่ครับแต่สกูแม่งไม่ดรอปไอ้สัตว์เลย ผมบอกแล้วอย่าดูถูกผม
ไอ้รออยู่ไหนอ่ะ
ว่าพลาดมันไปไวเกิน
เออ
เอาผมทำเร็วก็บอกว่าผมพลาด
ฮะไปไหนอยู่ไหน
ผมแบบหมุนเสร็จ spacebar เสร็จงัดผ่านปุ๊บย่องไปเก็บของปุ๊บหมุน
อ่ะไปร้านต่ออ๋อไปร้านอะไรนี่ใช่ไหม
หลงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้
ไม่โจ๊ก
ตู้กุญแจล็อกแบบกึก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 
ทำยี่อะไร หลง
ปาทีนี้ของมารู้แล้วโจ๊กเอ้ย
พี่ตรงนี้เขาขำถึงความพุ่งของผมไงผมโคตรไวอ่ะ
ไอ้จอนไปข้างกูวะ
เอา
เนี่ยพี่เอามาอันดอกเนี่ย
คือดูดิดูดิเขาตามเขาตามผมไม่ทันไงเขาตามผมไม่ ไม่พี่ตอนนี้ขออีกทีได้ป่ะขออีกทีได้ป่ะ
มึงคุยเองนู่นเลย ไม่เกี่ยว
แม่ง กาชาผมซื้อให้ตั้งห้าพันแม่งบ่นชิบหายยี่บ่นอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
มันไม่น่าเชื่อจริงๆคือมันไวมาก
ของที่เอาไปเยอะกว่ากาชาอีกไอ้สัตว์
คือมันไวมาก
โอ
เอากุญแจไปดิ
้
คือเรื่องมันเกิดไวมาก
เอากุญแจ หรือให้โจกครับเฮวินให้โจกป่ะ
เรื่องอะไร
ผมมีอันดอกนึงผมเหลืออยู่
ดอก ดอกห้าดอกห้าหมื่นนะ
ให้โจ๊กงัดได้ให้โจ๊กงัด
ให้โจกนะ
ตัวนี้
เอามาดิดอกละห้าหมื่นเอามาถ้าเอาตังไปเลยเอาตังไปเลยเอามาเลขอะไรเอา
เฮ้ยแล้วแต่
อยากสนุกอยากสนุก
มานี่มา
ยังสนุกเหรอ
ของจริงยากมากเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เว้ย เดี๋ยวเอาใหม่เว้ย เดี๋ยวเอาใหม่
ไปโจ๊กเรื่องจ่ายไปแล้ว
ไหนเอามาเลขอะไรนี่เอามันหกร้อยห้าหกร้อยห้าเอามาดิ
เรื่องจ่ายไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไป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 
ไป
บอกให้ฝึกงัดร้านก่อนไม่ฝึกงัดร้านก่อน
โอ้โหผมมาโปรแล้วผมโปรแล้ว พี่ตอนนี้เราไปงัดร้านกันก่อนไหม
ร้านไม่ได้ตำรวจไม่พอ
เนี่ยทำไมงัดบ้านถึงพอ
อ่า
มารอบนี้ผมใส่ skill แล้ว เคยดู The Matrix ภาคแรกก็เปล่าที่มันอัพโหลดอัพโหลดนู่นนี่นั่นลงให้พระเอกอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ารอบนี้รอบนี้ผมอัพโหลด skill งัดบ้านมันแล้ว
ว่าทำกุญแจดอกหนึ่งได้มันต้องใช้ ติดมันเลยโอเคอย่างเงี้ย
เงินทองของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ครับ
ไปเลขอะไร
หกร้อยห้าเอามา
ลุย
ถ้าพี่คิดว่าน้ำมันนิ่งเนี่ยผมมันนิ่งกว่าน้ำ พี่โทนี่ผมพลาดตั้งแต่ตอน พี่โทนี่สงสัยวันนี้ฝนตกหนักพายุเข้า
โอ้โห
วันนี้ไม่นิ่งเลย
เฮ้ย
สรุปสรุปว่าไม่ต้องไม่ต้องไปหัดงานร้านและไอ้ดัดไปหัดซ่อมไฟก่อนดีกว่า
อะไรวะ เฮ้ยกูเพิ่งขิงอะเมื่อกี้กูนิ่งกว่าน้ำนะเว้ย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งผมมีตังเก็บอยู่
เฮ้ยทำไมมันโทรไม่ได้วะเฮ้ย เอาได้ละ
แม่งกูว่าแล้วเซิร์ฟแม่งหน่วงไอ้สัตว์ ฮัลโหลพี่จ้าจ้า
โอ้ยสั่งโคตรไว
พี่จ้าจ้าขอยืมตังค์หน่อย ฮัลโหลพี่จ้าจ้าได้ยินผมว่าเปล่า
โทรผิดหรือเปล่าครับ
โทรถูกแล้วพี่จ้าจ้าขอยืมตังค์หน่อย
เท่าไหร่ครับ
อ่ายืมแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
มาทำอะไรครับ
เอาไปทำเอาไปซื้อกุญแจงัดบ้านนะดิ
ไม่ใช่เหรอ เอาไม่เป็นไร
ไม่เอาอีกกับมึงดูนี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อผมงัดเป็นเจ้าเปล่าผมดับสกูมาเจ้าเปล่าผมจะทำกำไรคืนเดี๋ยวเดี๋ยวคืนตังค์ให้เอาป่ะ
ลองงัดร้านลองงัดร้านดีกว่า
แน่ใจว่ากำไรเหรอ
เฮ้ยกำไรอยู่แล้วแน่ใจพี่พี่ตาจักเอามาให้หน่อยได้เปล่า
ไอ้โจ๊ก
รอแป๊บหนึ่งผมแพ็คหมูอยู่
นานไหมอีกนานไหม
ลองหัดงัดร้านดีกว่าไหม
เพิ่งมาแพ็คเองรอแป๊บ
เออไปหางานร้านดีกว่าโจ๊กจริง
เดี๋ยวเพิ่งเลยตอนนี้ตำรวจไม่
อ่า
ใช่
พอลองหางานพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ผมไม่อยากจะคุยเมื่อกี้ผมยังไม่ถึงขั้นงั้นเลยผมพลาดตั้งแต่สเปคบาร์
ไม่แต่แสนหนึ่งผมจะรอดไหมเนี่ยงั้นอะ
อะไรนะพี่ตาจัก
เหี้ย
พลาดตั้งแต่สเปคบาร์นี่แสนหนึ่งผมจะรอดไหมเนี่ย
รอดดีขอยืมแสนหนึ่ง
งานแรกอ่ะให้
เท่านี้เท่านี้
ไปแพ็ค
โจ๊กก่อน
อืม
หมูก่อนโอเค
รู้กูรู้ของ
แม่งผมอุตส่าห์ขิงกับพี่โทนี่ผมมันนิ่งกว่าน้ำอีกไอสัตว์รับสงสัยตอนนั้นฝนตกพอดีไอสัตว์เลย
ไม่
คือคือนิ้วนิ้วโป้งแม่งล็อกเฉยเลย
โจ๊กละ เดี๋ยวพี่เออลองงัดร้านดีกว่า
นิ้วโป้งล็อกเฉยเลยอะ
เอองานร้านดีกว่าจริง
เออผมว่า
เราจากงานร้านก่อน
ลองงัดร้านก่อน
เออผมว่ากับผมผมว่าไม่งัดร้านผมว่าไปซ่อมไฟก่อนดีกว่า
เออไอ้ดอน
เออมันง่ายกว่าซ่อมไฟนะเว้ย
ไอ้ดอน
ไปเพื่อน
เอามาเอากุญแจมา
ไม่มีไม่มีไม่มีของ
มาเอวินเอาให้ดอกหนึ่ง
ไม่เหี้ย
โจ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างพี่
รู้อยู่สบู่ไทย
เออ
คนมันก็ต้องมีอย่างนี้มันต้องมีค่าเรียนครับเป็นธรรมดา
ก็บอก ก็บอกให้หัดจากเล็กๆก่อนเออ
มันต้องมีค่าเรียนเอางั้นเอาที่งานร้านมาเอาที่งานร้านมา
ยังนะอยู่กับโทนี่กับซันนะไปเอาเลยพี่ทำมาให้แล้ว
แล้วแม่งแล้วแม่งตำรวจก็ไม่พอไอสัตว์คนแม่งจะฝึก เมื่อกี้ฝึกใน training โคตรโปรเลยชิบหาย
เออผมว่าเราไปทางอื่นดีกว่าเนอะ โอ้ เมื่อกี้จิตใจแม่งหงุดหงิดว่ะ